จิ้มจิ้มเสร็จก็เอาถั่วให้กินไปเลยติดคอนี่โทษซะเลย โทษพี่นะถั่วติดคอที่ไอเนี่ย
สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับอยู่
อย่าบอกใครนะว่าถั่วพี่น้องเกษตรกรติดคอ
สถานชุมนุมของสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวคนก็จะสมน้ำหน้า พวกที่ไม่ใช่พวกเราจะสมน้ำหน้าเอา
หรือตัวย่อก็สกท.นะครับ
ก็จะไปพูดเนี่ย พวกท่านเนี่ยเคยไปไหมไปชุมนุมที่สำนักงานกองทุน
สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยนะครับ กสิมาชุมนุมกันหลากหลายนะครับ
เคยไหม เคย แล้วเราฟ้อง
ทั่วประเทศนะครับ
ดิฉันเป็นประธานอยู่ตรงนั้นดิฉันยังบอกว่านี่เลยพี่น้องมาให้ขึ้นมาเลย
เพื่อมา เรียกร้องนะครับขอความเป็นธรรม ในการนะครับ
อยากจะใช้ห้องที่ใช้ห้องเลย อันนี้เนี่ยเราไปชุมนุม
เป็นหนี้เป็นสินจากภาครัฐบาลนะครับของโครงการต่างๆนะครับที่ทำให้เกษตรกรเป็นหนี้เป็นสินถูกยึด
เรา ไปนั่งเล่น ฟ้องแกนนำท่านไปยศวัตรเนี่ยเป็นขึ้นโรงพักอยู่เนี่ย
ที่ฟ้อง
มันกล้าเหรอฟ้องเกษตรกรเขาเดือดร้อนมายังมาฟ้องค่ดี
ถูกฟ้อง คดีตางๆนะครับ
ดิฉันก็เลยมารู้ว่าแกนนำไม่อยู่ผู้นำท่านไม่อยู่ก็เลยมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะคะ
ฉะนั้นแล้วนะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับก็เลย ได้ จัดตั้งเป็นสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยมานะครับ
เดี๋ยวจะไปขึ้นเวที ถ้าท่านใดสะดวกก็เปิดในเฟซบุ๊กมันมี
ชุมนุม
เรียกไม่เป็น
เรียกร้องนะครับขอความเป็นธรรมจากทางภาครัฐบาลนะครับหนุ่มเรศก็ได้มีโอกาสนะครับมานะครับ
มันเปิดเข้าไปแล้วก็จะทอดนะคะ ก็ ไม่ใช่ท่านต้องดูนะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้
เสิร์ฟนำเพื่อหาข้อมูลนะครับเอาไปกระจายข่าวให้พี่น้องทางเกษตรกร
แต่รู้เขาบอกว่าจะพูดเรื่องพวกท่านเนี่ยดูแง่แง่ อยากฟังเรื่องตัวเอง
ทางภาครัฐเพิ่นได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะนะครับ
ไม่ได้ฟังเรื่องคนอื่นได้ฟังเรื่องตัวเองก็ยังดี
ตอนนี้ก็คุณแม่เพิ่นนะครับผมยังบ่รู้จักชื่อเพิ่นนะครับว่า
มันก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เราก็เจอฝนอย่างนี้แหละหน้าฝน
ชื่อผู้ใดนะครับกำลังปราศรัยนะครับ
เราไม่กลัวฝนอยู่แล้วนะคะ มันก็
หลักการและเหตุผลนะครับ
ขอให้ท่านทั้งหลาย เราก็ต้องสู้เราก็ต้องสู้อย่างนี้แหละพี่น้อง
กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยดิฉันก็สู้มานาน
ได้ฟังกันนะครับว่า ทาง
สู้มาเยอะสู้อย่างเงี้ย
สก ท.
ตากแดดตากลมนั่งตากฝนแล้วก็ความมาก็อยู่นี่อีกด้วย
เนี่ยมีนโยบายจังใดที่พา พี่น้องมานะครับตากแดดตากฝนกันมา
สมัย14 ตุลา
ชุมนุมนี่นะครับ
6 ตุลาสมัยเป็นสาวเดี๋ยวนี้แก่แล้วพี่น้อง
ของโครงการนี้ก็คงจะได้รับความร่วมมือจากนะครับ
มันก็ ท่านทั้งหลายก็
กลุ่มต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับ
อยู่นี่แหละค่ะเพราะว่าเรามีผู้นำเราเนี่ย
มา
มาด้วยเขาร่วมสู้กับเราด้วย
เรียกร้องนะครับ
ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จแล้วก็มาดู
เพื่อความเป็นธรรมนะครับ
ว่ามันก้าวต่อสักเท่าไหร่จากที่ดิฉันไม่อยู่แล้วเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
มายื่นเอกสารนะครับรวบรวมเพื่อจะส่งรัฐบาลต่อไปนะครับ
รุ่นใหม่เนี่ยก็ทำให้เราขนาดไหน
ฉะนั้นแล้วพลังนะครับพลังของพี่น้องนะครับ
รัฐบาลรุ่นใหม่ก็ทำให้ขนาดไหน
ดีที่สุดก็คือ
ไหนบอกว่า เป็น
พลังที่
พี่น้องกับคนจนไงไหนบอกว่าเป็นพี่น้องที่ดูแลพี่น้องเกษตรกร
พี่น้องมาซอยกันนะครับมาชุมนุมซอยกันนะครับ
แค่ประชุมยังยาก
เราเรียกร้องนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมให้ทางรัฐบาลซอยเหลือกับหนี้สินนะครับที่
จะบ้าเหรอมาบอกว่าประชุม มีการบอกว่า
จะถูกยึดถูกหยังกันไปนะพี่น้องนะครับ
นี่แหละ 3 วันที่จะประชุม 5 6 7
ก็มาเบิ่งนะครับนุ่มละเอียดก็ให้เบิ่งนะครับบรรยากาศ
ประชุมวันเดียวไม่ต้องเลือก 3วัน
นะคุณแม่เพิ่นก็บ่ได้ไว้หนันหน้ามาทางนี้นะครับ
เอาวันเดียวแล้วไปประชุมให้หน่อย
เฮ็ดจังไดนะครับ
ยุ่งยากอะไรนักหนา
นะครับ
ดิฉันเนี่ยจะไม่บอกเขาเพราะเขาไม่อยากให้ดิฉันมา
ครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ
เขาให้คนโทรบอกเลยว่าอย่ามาเลยนะ
นะครับ
ไม่มาได้ยังไงห้ามได้ยังไง
หนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้ข้อมูลมาว่านะครับก็ได้หลายไปหลายรุ่นแล้วนะครับทางรัฐบาลก็ซอยแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ
พี่น้องเกษตรกรเราอยู่ด้วยกัน เราต่อสู้ด้วยกันมา ไม่ใช่ท่านต่อสู้ กับดิฉันนะเราก็มาต่อสู้ด้วยกันนี่แหละมา
ครับ โรงเรียนก็จะขอโอกาสนะครับ
ตอนก็มาให้กำลังใจท่านนะคะ
กับ
เนี่ยท่านมา3 วันนี้ก็มาทั้ง3 วันนั่นแหละเจอหน้ากันมั่งไม่เจอหน้ากันมั่งนะคะถือว่ามาให้กำลังใจ
หัวหน้าเพิ่นนะครับพอ ลง YouTube กันไปนะครับ นะครับ
นะคะก็ขอให้พี่น้องสู้ๆอดทนนะคะสู้ค่ะสู้แล้วเราถึงจะชนะถ้าไม่สู้เราไม่มีทางชนะสู้ไปเถอะวันหนึ่งเราจะชนะ
ครับ นะครับ สู้กันครับเอาสู้กันไปเด้อพี่น้องเป็นกำลัง
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับเอานะครับ
ครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอดีต
อดี
ประธาน
ตประธานกรรมการบริหารนะครับ
กรรมการบริหารของเรานะครับ ที่ไม่เคยทิ้งพวกเรา
สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยอดีตนะครับเป็นอดีตสหพันธ์นะครับ
มาเยี่ยม มาให้กำลังใจ กับพวกเราตลอดนะครับ
ก็ยินดีกับเกษตรกรนะครับที่ทาง
วันนี้ท่านก็เห็น สภาพพี่น้องเราแล้วโอ้โห
ประธานเก่าเพิ่นมาเยี่ยมนะครับ
พอฝนตกมาก็ วุ่นวี่วุ่นวายกันไปหน่อย
ครับ <laughs> นะครับ
ก็สู้กันตลอดพี่น้องครับ วันนี้เรามากันเนี่ยปัญหาของพี่น้องเนี่ย
นะครับ <coughs> นะครับ
มันจะได้รับการแก้ไขเมื่อไหร่
เอาฟังไปพร้อมๆกับหนุ่มร้อยเอ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับฟังไปพร้อมกันนะครับ
ท่านรัฐบาลจ๋า ส่งเงินมาช่วยพวกเราหน่อยเถอะเนาะ หนี้สินที่เราขึ้นทะเบียนไว้เมื่อไหร่ท่านจะ อนุมัติให้เงินไปช่วยเหลือพวกเราสักที
ครับ
ประชุมกรรมการเถอะ เพื่อเรื่องของพวกเราจะได้ผ่านบอร์ดมันจะได้
ครับ
ทำอะไรต่อได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้องครับ วันนี้ท่านประธานก็มาเห็นมารับรู้ปัญหากับเรา แล้ววันนี้นะครับ คือผมในนามทีมที่ปรึกษาส่วนกลางนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้มาพบกับพี่น้อง
ครับ
นะครับฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะท่านประธานก็จะ พี่น้องก็จะเดินขวักไขว่กันหน่อย ครับก็ รู้สึกดีใจเนาะก็ยังมีอย่างน้อยๆก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เราที่ยังเป็นห่วงเป็นใยกันมาดูแลกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับกิจกรรมของเราก็ จะมีแบบนี้ทุกวันมีอะไรก็สื่อสารกัน
นี่ก็เป็นกิจกรรมของครับสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยนะครับ
กับข้าวกับปลาเสร็จแล้วเราก็แจ้งให้พี่น้อง
ครับก็คงจะมื้อนี้นะครับมื้อที่3 แล้วนะครับ
มาเข้าแถวเข้าคิว
หนุ่มเรียนก็มาอยู่นี่นำกันนะครับ
เพื่อรับอาหารกันตามที่เราปฏิบัติกันอยู่ทุกวันประมาณ
ตอนนี้ก็คงจะเป็นช่วงทานอาหารเย็นกันนะพี่น้องนะครับ
นี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณถ้าทาง เจ้าหน้าที่หรือว่าทีมงานอะไรก็แล้วแต่ที่มาทำการถ่ายทอดสดหรือว่าบันทึกเสียงบันทึกเทปพวกเราพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ไม่มีอะไรจริงๆครับมาเรื่องปัญหาของพวกเราปัญหาปากท้อง ที่
ครับ
ไม่มีรัฐบาลยุคไหนที่จะแก้ให้เราได้เบ็ดเสร็จสักที มีแต่ยาหอม มีแต่ยาหอมหวานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับพวกเรา
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้แต่หวังพึ่ง ทางท่านนายกไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน
ครับนุ่มเรก็ขอฝากไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อนะครับทางรัฐ
ก็ยังแก้ปัญหาพวกเราเบ็ดเสร็จไม่ดี
บาลมาซอยเหลือพี่น้องของหนุ่มเรเด้อนะครับ
สักทีเนาะ บอกว่า17ปี
นะครับ <laughs> ได้รับความลำบากนะครับความลำบากของเกษตรกรที่จะโดนยึดที่นะครับ
กองทุนไม่ได้ทำอะไร ผมไม่เชื่อ 17 ปีที่ผ่านมา ท่านให้เม็ดเงินมาน้อยต่างหากไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ต่างหาก
ครับ ครับ
นะครับมันจึงมีปัญหานี้ตกค้างอยู่เรื่อยๆถ้าท่านลองให้มาสักแสนล้านดิ
ครับครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องให้ทีเดียวก็ได้ให้ปีละ 20,000 ล้านต่อปีต่อปีอย่างเงี้ยมันก็แก้ปัญหาได้แล้ว แล้วเงินที่ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ไม่ได้หายไปไหนมันก็จะวนกันอย่างเงี้ยนะครับ คนนี้ได้ คนนี้ได้แล้วก็ ไปฟื้นฟูอาชีพไปได้ทำกิจกรรมอะไรของตัวเองพอมีกำลังก็มาส่งมันก็จะวนกันอย่างนี้ไอ้คนต่อไปมารับมันก็จะวนเป็นสะพานแบบนี้ถ้ารัฐบาล
ครับ
ชุดไหนยุคไหนลองให้มาดิครับ บอกว่าจะให้กองทุนฟื้นฟูสัก แสนล้านอย่างเงี้ยนะครับเทียไปแจกดิจิตอลเนี่ยสัก170,000 กว่าล้านเนี่ยเตรียมตัวจะเอาไปแจกได้เลย นะครับอันนี้ขอพาดพิงไปหน่อย
ครับอยู่ราคาเลยหมดนะครับ <laughs> นะครับแมนนะครับแมนแล้วครับ
นะพี่น้องครับ
จากเงินหมื่นบ่มีประโยชน์ซ้ำมาซอยเกษตรกรนะครับ
พวกเรา มาที่นี่ก็ไม่มีอะไรนะ นะครับมีแต่กินนอน สุดท้ายก็คือบรรเทาทุกข์ ที่นี่เอง <laughs> นะครับ มาได้จังหวะพอดีนะเวลากินข้าวพอดี
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
ผสมผสานกันไปนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ
ก็ ขอให้พี่น้องได้รับประทานข้าวปลาอาหารกันให้เรียบร้อย
ครับหลังจากกินข้าวนะครับคงจะมีกัน
เดี๋ยวท่านที่ปรึกษาใหญ่ ของเราท่านยศวัฒน์
ชุมนุมกับมี ขึ้นปราศรัยกันนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องเด้อนะครับ
ก็ จะเดินทางมาถึงที่นี่ แล้วก็จะนำข่าวสาร
ก็ขอเรียนเชิญนะพี่น้องก็ยังบ่มานะครับกันเบิ่งคลิปของหนุ่มเรศแล้วก็ขอเดินทางมาซอยๆกันนะครับ
วันนี้ มีอะไร คืบหน้า ก้าวหน้า
ทาง
บ้าง
หัวหน้าเพิ่นก็คงจะแจ้งให้ทราบกัน
ท่านจะเป็นคนมาชี้แจงเองพี่น้องก็ ตอนนี้ก็กินข้าวกินปลาทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าท่าน
นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นุ่มเรศก็คงจะยุติไว้แค่นี้นะครับ
ยศวัฒน์มาเนี่ย ท่านก็จะมาพูดให้พี่น้องฟังยาวยาวยาวไป
คงพอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะครับ นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆสวัสดีคร
ว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลท้องมันัอิ่มแล้วก็นั่งได้นานหน่อย
ับสวัสดีคร บ
นะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะกินข้าวไม่ลงไม่อิ่มครับขอบคุณครับ